ปีใหม่ล่าสุดครับ ยี่สิบสี่ ยู ซี แอล วันนี้เรามาเล่นกับ full ลิเวอร์พูลนั่นเองฮะลิเวอร์พูล ยี่สิบสี่ ยู ซี แอล บวกห้า full team นั่นเองต้องเรียกได้ว่า
ไปดักกันมาได้ยังไง โอ้โห
ในตลาดนี้คนดักกันแบบเป็น สิบยี่สิบ ตัวเลยนั่นเองนะครับต้องบอกกันเลยว่ากว่าจะหาได้แต่ละตัวแล้วโคตรยากเลยนะครับเอาละครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันทั้งเกมรับเกมรุกแล้วก็การทำเกมสวนกลับว่าลิเวอร์พูลชุดนี้เนี่ยจะเหมือนตัวจริงมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับใครที่ก่อนเข้าไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันแล้วคิดว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในไฮไลท์นี้ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับกองหน้าวันนี้เราเลือกใช้เป็นทางด้านของดาวินโอ้ดาวินนูนเยสครับผมวันปีนี้ก็จะมี speed dribbler นั่นเองนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่านูเนสเล่นเหมือนของจริงเลยนะครับเรื่องการยิงการวิ่งไม่ต่างกันเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูเป็นคอนเทนต์แล้วกันครับวันนี้ครับปีกซ้ายขวาเราใช้เป็นทางด้านของรุยดิอาร์แล้วก็โมซาร่านั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นสองแนวรุกที่ดีที่สุดในด้านของริมเส้นนั่นเองนะครับกลางรุกวันนี้เนี่ยมีเคอร์ติสโจนกับทางด้านของโซบอสไลน์นั่นเองแต่วันนี้เนี่ยเราขอเลือกโซบอสไลน์เป็นสำรองแล้วกันเพราะว่าโซบอสไลน์พลังมันยังไม่อัพก็ต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลเจอกับทางด้านของปารีสเนี่ยจะชนะหรือแพ้นั่นเองนะครับตำแหน่งกลางรับวันนี้เราใช้เป็นทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับไลอันกราฟนั่นเองนะครับสองคนนี้เรียกว่าพัฒนามาใหม่ทั้งคู่เรื่องพลังแฝงคือมี swerve เรื่องการจ่ายบอลถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่เลยต้องบอกเลยว่าการแบบจิ้มบอลกับแม็กอลิสเตอร์จิ้มบอลเนี่ยโคตรได้เปรียบนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาวันนี้นี่เลยครับตัวนี้คือทีเด็ดมากๆสำหรับใครที่อยากได้ลิเวอร์พูลแบ็คขวาที่แบบตึงๆตอนนี้ที่มีให้ใช้ก็จะมีแค่นาเทนไกลแล้วก็มีเทรนต์แต่ตัวนี้ครับคอนเนอร์แบร์รี่ครับแนะนำว่าให้ใช้เลยครับเรื่องเกมเราแล้วประเด็นคือมีพลังแฝงคือเข้าปะทะด้วยชนทีนี่คือชนกุลิตอยู่เหมือนกันนะครับเซนเตอร์วันนี้ดีที่สุดครับเฟอร์กิลฟันไดยืนคู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับผมก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในลิเวอร์พูลยุคนี้ด้วยแล้วก็เรียกว่าการเข้าเข้ากับว่าเข้า tackle เนี่ยได้เปรียบเยอะครับแต่ผู้รักษาประตูเป็นปีเก่านะเพราะว่าทางด้านนี้เป็นทางด้านของปียี่สิบสี่ธรรมดาเพราะว่า เอฟ พี มันเกิดนั่นเองนะผู้ชมครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะลองให้ดูแล้วก็ใครที่อยากได้แผนก็ลองไปก๊อปแผนดูแล้วกันเดี๋ยวตามไปดูว่าการจบสกอร์จะเป็นอย่างไรครับ แม็กอลิสเตอร์ แม็กอลิสเตอร์โคดิกักโปมาแล้ว เรียบร้อยครับ โซบอสไลน์ครับนี่แล้วช่วงนี้ฟอร์มพี่แกร้อนแรงนะครับ นี่เป็นคนถนัดเท้าขวานะแต่เวลายิงเท้าซ้ายนี่คืออย่างแจ่มครับเอาละครับตีเสมอไปได้ครับ โดมินิกสบาสไลน์ยี่สิบสี่ ยู บวกห้าครับ โอ้แล้วดูการ์ดคือโคตรสวยอะการ์ดยี่สิบสี่ ยู อะสวยจริงสวยจริง ขอบคุณ donate จากไส้กรอกอีสานด้วยครับโอ้โหชื่อนี้การันตีความอร่อยนะไส้กรอกอีสานนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ donate ด้วยครับ ฮึบ โล จิ้มซาร่าไม่เหลืออะไรครับนี่ ล็อกกลับมาลูกนี้ซาร่านี่คือเรียกว่ายืนถูกที่ถูกเวลา สวยงามครับสองสองครับโซบอสไลน์หนึ่งแล้วก็โมซาร่าหนึ่งครับ เออ ยากอยู่เด้ แต่ก็มีสิทธิ์อาจจะขึ้นหนึ่งก็ได้อะอาจจะขึ้นหนึ่งแล้วกันอาจจะนะอาจจะ โอ้โหแต่บอลสวยมาแล้วกักโป โอ้โหเป็นไง การล็อกบอลอย่างนี้แล้วสาวด้วยซ้ายครับผมอย่าบอกใครนะวิธีทำสูตรนี้ครับ คู่หูกลายเป็นแบตกักโปครับแล้วยิงด้วยซ้ายครับ ยกบอลข้ามหัวโคตรเท่ครับ เกือบไปแล้ว แม็กอลิสเตอร์ มาขึ้นมา แม็กอลิสเตอร์ให้บอลง่ายๆ ให้บอลง่ายๆไปกักโป แบตลี่แบตลี่ แบตลี่ คอร์สเลย ปันโอ้โหได้ไหมลุยาสไม่ล้ำมะเนี่ย ไม่ล้ำด้วยแล้วก็โซโบเรียบร้อยครับซาร่าครับเออ มาดิยืนถูกที่ถูกเวลา ยืนถูกที่ถูกเวลาครับซาร่ายี่สิบสี่ยูบวกห้าครับ โอ้โหของจริงของจริงของจริง ไปแล้วซิมิการ์ดซิมิการ์ดเจอกวาดาโด โอ้ซิมิการ์ดแม่งโคตรไว ฟันไดดูฟันได กราฟกราฟวางบอลดีๆมา วางสวยครับ โซโบ โซโบครับไม่เหลือครับดูครับดูการจ่ายบอลครับแหม การเป็นแบ็กนี้บอกเลยว่าแพทนี้ปรับมาดีด้วยสมกับที่รอคอยครับ
ดูทีมครับเค
โอ้โหขอบคุณ donate จาก
เอสทีดับเบิลยูเอ็นเอสเอสเอสวาย
เอเอด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
บีเอฟ เอ็น
เฟอร์กิวฟันไดโอเคดักก่อนครับ ไหลยิงที่โอ้โหแม็กอลิสเตอร์ หมุนมาหนึ่งทีโอ้โหหลอกสวยครับแม็กอลิสเตอร์อลิสเตอร์เปิดมาเน่งเน่งครับผมเรียบร้อยครับโคดี้กักโปฮะ โอ้โหในวันที่แม็กอลิสเตอร์กับการ์เบนแบ็กอัพมาใหม่ครับโคตรเก่ง เจียบเจียบเจียบฟันได โอ้โหแบดลี่แม่งเล่นดีว่ะ เดี๋ยวต้องลองเอาเคอร์ติสโจลงมาบ้างว่ะเพราะโซบอสไซรู้สึกมันดูเล่นยากไปนิดนึงนะ ยิงเลยแล้วกันครับลุยดิอาสนี่แสกเข้าไปเลยครับนี่แหละครับสัญชาตญาณกองหน้าครับลุยดิอาส บังบอลไว้ก่อนแล้วก็ซัดเข้าเสาแคบไปเลยครับ ลุยดิอาส อลิสเตอร์อลิสเตอร์ ถ้าการเป็นแบ็กนี่คือถูกใจใช่เลยอ่ะ โอเครับก่อน
เอ อาร์ อี ดี โอ ไอ พี เอ สอง มีตัวไหนแนะนำไว้หม่งไหมครับ แต่ที่คิดไว้ เชฟบีดีโอหน้ากุลลิต
ขอบคุณครับ
บี ดี โอ หน้าต่ำซ้าย ห้าเก้า บี ดี โอ
รับปั่นซ้ายไม่เหลือขอบคุณโดเนทด้วยครับจากอองรีครับแหมแล้วหลุยส์ดิอาร์สนี่นะครับเอาหลุยส์ดิอาร์สไปเล่นหน้าเป้าอ่ะดีครับกักโปเล่นริมเส้นอ่ะมันเอาไว้ตัวพักบอลพิงบอลดีกว่าครับ เรียบร้อยครับขึ้นนำนาทีท้ายๆเลยครับแล้วแปรครับหลุยส์ดิอาร์สครับยี่สิบสี่ ยู ซี แอล ครับโอ้โห ลูกนี้คือทะลุช่องดีมากครับหลุยส์ดิอาร์สสองเม็ดด้วย แลนกราฟครับแลนกราฟ ดักครับผมโอ้โหโคราเต้ วาง จี จี ครับผม โอ้โหบังบังโอเคบัง คืนมา แบดลี่ โอ้โหโอ้โหซาร่าฟาวได้ฟาวครับ อึ๊บโอ้โหดิอาส อืมโอ้โหดูอะ แม็กอลิสเตอร์เรียบร้อยครับ โอ้โหเข้าระยะทำการของเขาครับ ไม่เหลือเลยครับด้วยเท้าซ้ายนี่เท้าซ้ายมันสามนะแม็กอลิสเตอร์แต่ว่าถือว่าปั่นถือว่าใช้ได้เลยครับ แม็กอลิสเตอร์นำไวแล้วนาทีที่ห้าเท่านั้น โอ้โหแม่งเลี้ยงมาดื้อๆเลย เลี้ยงมาดื้อๆเลยอ่ะ พรีเมียร์ลีกกำหนดเคียซ่าต้องเล่นกี่นัดเหรอครับต้องเล่นห้านัดครับถึงจะได้เหรียญรางวัลถ้าต่ำกว่าห้านัดก็ถือว่าไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับ ดูกราเวนแบ็กดูมันเล่นดิ คอนเนอร์แบดลี่เอาละครับแบดลี่ ไหลให้เลยโอ้โหดูหลุยส์ดิอาซครับ แล้วบานหลุยส์ดิอาซครับโอ้โห ออกมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับปั่นเขาเลย ดูครับทะลุช่องมาเลยดูแบดลี่ส่งแล้วเมื่อกี้ โอ้แบดลี่นี่คือดีกว่าเทรนต์เลยอ่ะเออเรามีแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลคนใหม่เล่นแล้วคราวนี้ บาร์โจกับกุลิตยืนกลางลูกใครเก่งกันครับเก่งกันคนละแบบอ่ะตัวหนึ่งตัวอย่างสูงก็มันบอกไม่ถูกจริงๆนะเพื่อถามพี่พี่ก็ชอบเล่นบาร์โจพี่ชอบเล่นตั้งแต่ตัวเล็กอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่ความถนัดของคนเรามากกว่ามันเก่งพอๆกันนะครับถ้าพูดถึงอ่ะ ไหลมาให้ครับซาร่า ซาอุ้ยนูเนส อืม กะเล่นชิงหนึ่งสามครับเอาหนึ่งสามมาแล้วลูดิอาสดิอาสดิอาสปั่นไม่เหลือแล้วครับหนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้จมูกไวเอ้าจริงดิอาสปีนี้เหมือนพัฒนาขึ้นไปเยอะมากนะเรื่องการจบสกอร์เรื่องการหาช่องอะไรเงี้ยถือว่าดีขึ้นแบบโอ้มากๆเลยอ่ะ โอ้โหถ้าเป็นเคอร์ติสโจนกูยังพอเข้าใจนะ นี่เป็นหลุยส์ดิอาสเหรอยิงอย่างเงี้ย เฮ้ย ดาวิน นูนเยส ไหลมาเอ้าเคอร์ติสเคอร์ติส เคอร์ติสแล้วเปิดเน่งเน่ง เน่งเน่งโอเคดีอาร์ตครับเบิ้ลสองประตูครับ โอ้โหแล้วประตูเหนียวจัดครับ เอาแล้วครับดีอาร์ตสองเมล็ดพันธุ์ครับ ไปแล้วอนูเนสเอาให้เข้าดีเพื่อนลูกเนี้ยหลุดเดียวเนี่ย เอาโอ้โห เหี้ย โล่งขนาดนี้มึงยิงติดเสาเหรอนั่นน่ะ กราฟครับกราฟกราฟเป็นแบกครับกราฟเป็นแบกกราฟเป็นแบกครับโอ้โหสกิดเอ้ยไม่ฟาวด้วยดิ ความคล่องตัวของกราฟเป็นแบกครับ ไปนูเนสเบิ้ลมาซาร่าเร็ว โอ้โหซาร่าเอ้ยนูเนสไม่ล้ำด้วย นูโอ้โหนู โอ้โหเชียดีอาร์ตโอ้โหโง่พอกันอินเนอร์กับเกมอ่ะสู้เจเกนคอปไม่ได้เจเกนคอปนี่โอ้โหแม่ง อารมณ์แม่งมาเต็มนะแต่ละแมตช์อ่ะ เออเคอร์ติสโจน เปิดมาให้ลูกนี้
อย่า
วินโอ้โหมาดิไปรอเขาอ่ะ รับ bicycle เลยอ่ะ bicycle kick อ่ะจักรยานอากาศอ่ะ โอ้โหแปลตรงตัวครับลูกเป็นไงเป็นไงล่ะ โอ้โหไปล้อเขาอ่ะ โอ้โหแล้วลูกนี้มาอย่างเทพเลยดิ ดักก็โอเคโอ้โหอลิสเตอร์เล่นโคตรดีครับในการดักบอล เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย คืนก่อน กราฟ ยิงเลยแล้วกันครับนี่แหละครับปัดมาใหม่ครับแลนกราฟแบกกับแม็กอลิสเตอร์ครับมี swerve ทั้งคู่ด้วยเย้ โอ้โหปลายมือ ปลายมือ จุด เอฟ ซี เนี่ย ผมเห็นแล้วจะรั่วเลย อ๋อเคอร์ติโจนโอ้หายนะเลย ยิงเรียบร้อยครับนี่รุยเดียสรุยเดียสโป่ง เรียบร้อยความคล่องตัว แล้วพอนี้มาเออถือว่าใช้ได้ครับ ยิง เรียบโอ้ยเคอร์ติสครับ โอ้ ซีเวนจอร์จเคอร์ติสครับ แหมซีเวนจอร์จเคอร์ติสอะ ซัดเลยครับซัดเลย เปิดมาให้ลูกนี้ ซิมิการ์ด โลโอ้โหอาริสเตอร์ครับดูดิ ปรับมาใหม่โฉมใหม่ดีกว่าเดิมอะ ดีกว่าเดิมมี swerve เรื่องการเลี้ยงวันนี้ขนาดเท้าซ้ายสามนะ เท้าซ้ายสามนะครับ โอ้โหเอาเรื่องเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่รีวิวไปนะครับก็เรียกว่าใครโดดเด่นที่สุดก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะผู้ชมครับก็ถือว่า ยี่สิบสี่ ยู ซี แอล เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมแรกที่ได้มาให้รีวิวนั่นเองแล้วเพื่อนๆอยากดูทีมไหนเนี่ยลองคอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเฟ้นหามาให้เพื่อนๆดูจนได้แล้วกันผู้ชมครับก่อนจากกันไปวันนี้ฝากกดไลค์กับคอมเมนต์หน่อยแล้วกันไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยแล้วกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ